สวัสดีครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมากินย่างหม่ำเมืองพลครับผมนี่ครับ FC มันฝากมาให้ขอบคุณนะครับผมนี่ครับ ผมย่างแล้วนะครับผม แบบนี้เลยครับ โอ้โห น้ำออกน้ำออกครับผมพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ เพิ่นว่า เอาลองเบิ่งอันนึงก่อนนะครับผมพี่น้องนี่ครับ เพิ่นว่าแซ่บเพิ่นว่าแซ่บแซ่บครับผมนี่ครับ เป็นตาแซ่บ เอานี่ครับ ลงมือกันเลยครับผมมากินข้าวแลงนำกันเด้อครับผมนี่ครับ พริกลงไปครับ กินข้าวแลงนำผมครับ มื้อนี้ได้ย่างหม่ำครับผม นี่น้ำนะครับอุ้ยนี่ครับ ย่างใหม่ๆ ขออนุญาตนะครับนี่ครับ มันแซ่บ สิออกสมๆจักหน่อยบ่สมหลาย เยี่ยมไปเรียบ นี่ครับผม กระเทียม ครับ เข้ากันแล้วกระเทียมเลยครับผมพี่น้อง ได้ยังกินแรงกันเนาะครับผมคือเพิ่นมาแซ่บ แซ่บอีหลีครับผมพี่น้อง บรรยากาศหลังบ้านฝนตกดินจักหน่อยนะครับ เทียม สมคำล่ำลือครับ หม่ำเมืองพลเฮาแซ่บ กระเทียม โอ้แซ่บ ผู้เพิ่นเคยกินสิฮู้นะครับผมรสชาติที่ออกกรึบๆ เปรี้ยวนำนะครับผมแต่ก็บ่เปรี้ยวปานใดนะครับผม นี่ครับผม กระเทียม แซ่บ เผ็ด สมเป็นเอกลักษณ์ของ ไอ้ขอนแก่นเฮานะครับผมหม่ำเมืองพลนี่ ขึ้นชื่อเลยนะครับผมแซ่บอีหลี เพิ่นเอามาฝากแซ่บอีหลีครับผม แซ่บมื้อนี้ได้เมนูหม่ำนะครับผมย่างปิ้งหม่ำ ข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ผมน้ำแน่เด้อครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเบิ่งคลิปต่อไปนะครับผมมื้อนี้ เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนนะครับผมสู้ๆนะครับผม ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย